สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการจิ๊กแม่เที่ยวและจีนกันอีกครั้งนะคะจีนเชื่อว่าหลายๆ คนค่ะที่ติดตามเหล่าน้องนักล่าฝันนะคะ เป็นเวลานานเนี่ยก็คงจะรู้จักตัวตนของน้องเป็นอย่างดีค่ะ แต่จะมีสักกี่คนคะที่จะรู้ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆเหล่านี้เนี่ยมาจากไหน ซึ่งวันนี้ค่ะจีนจะพาไปพบกับผู้อยู่เบื้องหลังความสามารถความเก่งกาจของน้องนักล่าฝันรุ่น 5 คนนี้ จะเป็นคุณแม่ท่านไหน และจะเป็นใครนั้น เอาเป็นว่าเราไปพบท่านเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ใช่บ้านของว่านไฉไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทานโทษนะคะ นี่คือพี่สาวหรือว่า
คุณแม่ค่ะ
อ้าวคุณแม่ว่านไฉค่ะทุกคนคะ
<laughs> คุณแม่
โอ้ยคุณแม่ยังสาวมากสวัสดีค่ะขอประทานโทษจริงๆว่านอยู่ไหมคะตอนนี้
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ว่านไปโรงเรียน
เมืองเลย
หนูมีธุระอะไรเปล่าคะ
มีธุระอย่างมากเลยค่ะนั้นขออนุญาตเข้าไปคุยกับคุณแม่ข้างในได้ไหมคะ
กับแม่หรือกับน้อง
กับคุณแม่เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
<laughs>
So you got that look again, like you lost your best friend. Said he didn't get to know you, didn't get to see you for all the beauty in you. You chose to set aside.
เพิ่งสังเกตพอเห็นรูปคุณแม่กับน้องว่านเทียบกันหน้าเหมือนกันมากเลยค่ะ
เวลาแม่ไปข้างนอกอะนะเขาจะทักบอกว่า
ค่ะ
แม่หน้าเหมือนน้องว่านแต่แม่บอกไม่ใช่
อ่ะ อ่า
ว่านหน้าเหมือนแม่
นั่นสิใครเกิดก่อนนะต้องรู้นิดนึง
<laughs> เอา ใช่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 
<laughs> หนูต้องถามคำถามหนึ่งที่หนูสงสัยมาตั้งแต่น้องออกจากบ้านมาเลยว่าทำไมถึงชื่อว่านไฉคะคุณแม่
เพราะตอนที่เขาอยู่ในบ้านอ่ะเขาบอกว่ามัน มีว่านอยู่สองว่านนะคุณแม่
ค่ะ
แล้วเขาจะต้องมีเอกลักษณ์ของเขาอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรียกผิดเรียกถูกคนไหนว่านคนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่า
ก็เออแล้วเราจะทำยังไงดีเขาบอกเป็นอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ที่ว่าเป็นตัวเขาอ่ะ
ค่ะ
ก็นั่งคุยกับคุณยายคุณยายก็บอกว่า
อ๋อคุณยายได้เป็นที่ปรึกษาเหมือนกัน
ที่ปรึกษาเหมือนกันคือเป็นพ่วงๆเป็นต่อ
<laughs>
กันนะ คุณยายก็ เอาคำว่าโชคดีดีกว่าหลานจะได้โชคดี
อืม ค่ะ
ก็คำว่าไฉเนี่ยภาษาจีนเนี่ยก็แปลว่าโชคลาภ
อ
ก็มาพ่วงกัน
ืม
มาพ่วงก็เลยที่มาของว่านไฉ
อืม อ๋อ
นั่นแหละ
แสดงว่าตั้งแต่เด็กมาก็คือชื่อน้องว่านปกติ
น้องว่านปกติค่ะ
ก็คือว่านเฉยๆคำเดียว
ว่านตลอดเลย
อือฮึแต่เจ้าตัวนี่อยากจะ
ว่าน
create อะไรขึ้นมาแล้วคุณยายที่เป็นคนช่วยคิด
คุณยายช่วยคิด
ก็เลยกลายเป็นว่านโชคดี
ค่ะ ว่านโชคดีไป
ของเราทุกวันนี้อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองค่ะจากหน้าประตูค่ะยังคาใจอยู่ค่ะเมื่อกี้ถึงขั้นทักว่าคิดว่าเป็นพี่สาวของว่านเลยทีเดียวถามคุณแม่เคยมีใครทาบทามไปทำงานในวงการอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ทำงานในวงการก็สมัยเป็นสาวๆนะก็เคยอยู่ในวงการระยะสั้นๆสั้นๆสั้นๆก็ที่แม่ก็ได้เล่นละคร
ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะ อ๋อค่ะได้ทำอะไรบ้างคะ
แล้วก็เล่นหนังใหญ่อย่างละเรื่องอย่างละเรื่องนะแต่ก็ยังไม่ได้เป็นนางเอกทีเดียว
โอ้ ละครทีวีเลยใช่ไหม
ละครทีวีของช่องสาม
อ๋อช่องสามด้วย
แล้ว ก็ได้เดินแบบบ้างแล้วก็ ถ่ายหนังสือปกนิตยสาร
อื
ตอนนั้นมันก็จะมี
ม
สมัยก่อนมี สาวสวย
ค่ะ
สาวสยามตอนนั้นฝันเรือนเพิ่งมาใหม่
ค่ะ
แล้วก็
นี่คือคุณแม่ได้ลงหมดเลย
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นระยะสั้นๆแล้วก็เป็นถ่ายโฆษณาใกล้ชิด
ค่ะ อ๋อ
เพราะสาวๆนี่จะฟันสวยแต่ตอนนี้ไม่สวยละ
เอ้ย
<laughs> ร่วงหมดละ
ยังสวยอยู่ค่ะหนูเห็นในรูปแล้วยังเหมือนคนจัดฟันมาเลยนะคะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ฟันสวยมากค่ะ
จะถ่ายโฆษณาซะส่วนใหญ่แต่นี่ว่า
อืม
ก็เป็นระยะที่สั้นๆเพราะว่า
อืม
สมัยก่อนคุณยายเนี่ยจะไม่ค่อยชอบให้เราเป็นผู้หญิงอะเนาะ ก็ไม่อยากให้ลูกสาวไปอยู่ในวงการเป็นห่วง
อ๋อค่ะ
ว่างั้นเธอเป็นห่วง
อืม
บางทีก็ต้องหนีไป ก็
อ๋อแอบไป
ใช่ คุณยายก็ไปดักอยู่หน้าช่องสาม
ค่ะ
เรากำลังเป็นสาวอยู่ก็อายนะเดี๋ยวคุณยายถือไม้มาแล้วทำไงอ่ะ
อ่านั่นดิผู้กำกับมาเอ๊ะ
อ่า
แม่ใครมาถือไม้อยู่ข้างหน้า
ก็ตอนหลังก็เลยไม่เอาละไม่เอาละอยู่สั้นๆเท่านั้นเองก็
อืม
เบนเข็มว่าไปทำงานประจำดีกว่าแต่ก็แม่ชอบนะ
อืมค่ะ
ถ้าลูกไปทางนี้คือตัวเราไม่ได้ไปนะแต่ว่าถ้าลูกชอบไปในทางนี้ก็อยากให้ลูก
อ่า
อ่า
ก็เหมือนแบบว่าทำในส่วนที่เราไม่ได้ทำ
ว่างั้น อ่าใช่ใช่
แล้วยิ่งถ้าเขาชอบด้วยมันก็เป็นสิ่งที่ดี
แล้วยิ่งเห็นลูกอยู่ในทีวีนะโอ้โหลูกแต่งตัวหล่อโอ้โหปลื้มปลื้ม
ปลื้มใจ แล้วหน้าเหมือนกันด้วยอืม
เออ
ฉันก็ไปเล่นเองเอาแต่เป็นผู้ชายแค่นั้นเองประมาณนี้ อ้าวเดี๋ยวเรื่องมันจะยาวไปมากกว่านี้ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอถามคุณแม่ก่อนว่าคุณแม่อยากไปเที่ยวไหนไหมคะ
ไปเที่ยวไหนเหรอเอ๊ะแม่ก็ผ่านแถวลาดดำเนินบ่อยนะ
อ่าค่ะ
ตรงนั้นแม่เห็นแม่เคยผ่านนะอยากเข้าไปแต่ว่าไม่มีโอกาสสักทีก็เห็นตรง
อืม
ลาดดำเนินน่ะเปิดอะไรศูนย์พิพิธภัณฑ์อะไร
อ๋อเป็นศูนย์ใหม่ตรงนั้นนั่นเอง
ยะ ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยว
น้องเจงเคยผ่านไหม
เคยผ่านค่ะแต่
นะแม่ไม่รู้ว่ามันข้างในมีอะไรแต่ก็อยากจะเข้าไป
อ่า อ่า ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกันแต่เรายังไม่บอกคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเนี่ยเนื่องจากใกล้วันแม่นะคะขออนุญาต
อืม
มอบดอกมะลิไว้ตรงนี้เลยละกันให้คุณแม่ติดดอกมะลิไปข้างๆกันนะคะคุณแม่ค่ะขออนุญาตนะคะจวบ
โอ้ ค่ะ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 
ช่วงเว็บแรกที่จีนได้เห็นคุณแม่ว่านไฉนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เคยเจอคุณแม่ว่านไฉเลยค่ะ แล้วเห็นครั้งแรกเนี่ย ก็ต้องบอกว่าโอ้โหคุณแม่ยังสาวมากๆ แล้วก็สวยมากๆจริงๆค่ะ หน้าเหมือนกันอย่างกับแกะเลยจริงๆ ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไม ตอนสาวๆคุณแม่ถึงได้ถูกทาบทามเข้าวงการบันเทิงมาก่อนนะคะ เครื่องแต่งตัวสองเครื่องพร้อมแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
เพราะนั้น
ค่ะค่ะ
เราไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานแม่ลูกกันดีกว่าค่ะว่านไม่อยู่ใช่ไหมคะ
เราไปเที่ยวกันเลยนะ ไม่อยู่ไปโรงเรียน
อ๋อดีมากเลย
แล้วแม่ก็ไม่ได้บอกอะไร
ไม่ได้บอกด้วยใช่ไหมคะ
ใครนะไม่ เวลาไปไหนคือไม่บอกถ้าเขากลับมาแล้วเขาไม่เจอแม่เดี๋ยวเขาโทรหาเองแหละ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
อืม
ก็ถ้าเกิดเขาโทรมาก็บอกว่าโดนลักพาตัวไปแล้วนะคะอย่าไปเลยดีกว่า
<laughs> ตามนะไม่ใช่ไม่ตามนะตามหาเลยนะ
โอเค ไปกันเลยค่ะ
ไป